สวัสดีเช่นเคยครับกับเรียนเกษตรง่ายๆกับครูชาตรีนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเด็ดๆมาฝากเห็นสปริงเกอร์ผมไหมครับนี่มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่สปริงเกอร์ผมนี่ นะครับเป็นไงครับสปริงเกอร์ผม นะครับว่ามัน ถูกตังไหมประหยัดไหมคราวนี้เรามาดูวิธีทำหลายท่านอาจจะถามว่าทำยังไง อันนี้น้ำประปาผมปกตินะครับมาดูวิธีทำก่อนว่าทำยังไงครับ อุปกรณ์อันดับแรกก็มีขวดน้ำอัดลม1ขวดนะครับขวดน้ำอัดลม1ขวดนะครับอันที่สองคือข้อต่อนะครับอันนี้เป็นข้อต่อ4หุ่นอันนี้ข้อต่อสำหรับสวมสายยางนะครับอันนี้เราสวมไปแล้ว ครับทีนี้ไอ้เจ้าข้อต่อ4หุ่นเนี่ยมันสวมปากขวดโค้กไม่ได้ นะครับเพราะว่า มันใหญ่กว่ากันนิดหน่อยก็เลยต้องทำไงครับ ก็เลยต้องเอาไปใช้กระดาษทรายขัดปลายให้มันบาง ให้มันสวมได้เนี่ยมันสวมได้ครับอันนี้สวมแล้วยังไม่แน่นเราก็ต้องมีวิธีการทำให้แน่นเดี๋ยวดูนะครับวิธีการทำให้แน่นง่ายๆจะจับได้ก็กระแทกครับ กระแทกไปแรงๆครับนี่ดึงครับ ไม่หลุดเลยฮะได้เลยครับ คราวนี้ ต่อไปก็คือ เข็มนะครับเราก็ต้องเจาะรูนะครับเราก็จะเจาะรูเล็กๆเราต้องการให้น้ำอ่อนแล้วก็เจาะรูเล็กๆเป็นผอพ่นหมอกนะครับเจาะรูเล็กๆเลย นะครับเจาะรูเล็กเราต้องการ360องศาก็เจาะรอบขวดแต่ผมต้องการเพียงแค่90 องศา นะครับ บางคนบอกว่าน้ำประปาที่บ้านไหลอ่อนอันนี้มันรูเล็กมากเลยนะฮะลองซูมใกล้ๆนะครับอันนี้รูเล็กมากเลยนะครับอันนี้เหมือนที่ไอ้นั่นเลยหัวพ่นหมอกเล็กๆเลยครับ อันนี้เป็นรูเล็กต้องใจเย็นๆนะครับเจาะ นะครับใจเย็นๆครับเจาะรูถ้ารูใหญ่มันก็จะออกเยอะถ้ารูเล็กก็อันนี้ได้แล้วครับนี่ นะ ขั้นตอนต่อไปเราลองมาเสียบสายยางดูนะครับเดี๋ยวลองเสียบสายยาง สายยางเสียบเลยครับ เสียบปุ๊บ เป็นไงครับ เสียบสายยางแล้ว นี่ครับนี่ นะฮะ เป็นไงครับ นี่ครับหัวพ่นหมอกสบายๆเลยเห็นไหมครับนี่ นะครับ เป็นไงครับเรามาดูใกล้ๆเอามาส่องเลยฮะอันนี้ไง คือเราเจาะเล็กๆยิ่งรูเล็กเราก็จะได้น้ำที่ละเอียดมากเลยครับ นี่ครับแรงดันไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือถ้าเราเจาะรูใหญ่นะครับ อันนี้นอนได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะนอนให้ดู นี่ เป็นไงครับนี่เป็นสีรุ้งเลยนะครับ คราวนี้ปัญหาถ้าเราเจาะรูใหญ่ นะครับรูใหญ่น้ำก็ไหลมากเราก็ลดน้ำได้เร็วแต่ถ้าการไอ้พวกแปรงพ่นหมอกทั้งหลายแปรงเล็กๆเนี่ยนะครับเราก็เจาะรูยิ่งฝอยมากเนี่ยมันเหมือนเนี่ยเป็นละอองน้ำพ่นหมอกเลยครับนี่ลองเห็นสีรุ้งไหมครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นหัว ง่ายๆทำได้หลายแบบแฝงก็ได้ครับจะแฝงแบบนี้ก็ได้ บางคนก็อาจจะจับตั้ง นะครับแต่ถ้าเราเจาะรอบๆเนี่ย มันก็จะ น้ำก็จะไหลออก360แต่อันนี้เราแฝงไว้ทางเดินนะพอถึงทางเดินปุ๊บทางเดินเราเดินผ่านก็ไม่เปียกแต่ว่าบริเวณแปลงนี้ก็ได้เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวมาลองมุมนี้กันแสงแดดดีกว่ามาเดี๋ยวตากล้องเห็นไหม ดูนะครับนี่เป็นละอองฝอยสวยงามตามธรรมชาติเลยครับนี่ ครับนี่ครับ ครับ ก็เป็นยังไงครับ เรียนเกษตรง่ายๆกับครูชาตรีวันนี้ก็เอาแค่ขวดน้ำ1ขวดก็สามารถที่จะทำสปริงเกอร์ได้ทั้งแบบ ฉีดแรงหรือว่าแบบพ่นหมอกเล็กๆแบบนี้นะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ